ที่
สวัสดีครับพี่น้องทั้งสองแอ๊ดดี้ ผีเจาะปากมาแล้วมาแล้ว
มาซ้อมเอามาซ้อมให้เพิ่น
อันคือจังอันนั้นเนาะ ฉันกายบ้านไผ่มาฉันเห็นอยู่เขาแจไปขายตลาดคุ้ยคือเธอนี่แหละ
อันพักบุ้งอ่ะ
คุ้ย เหลี่ยมมงมงเลยฉันขึ้นอยากได้อยู่
สิว่าจังได๋กะย่อมมื้อนี้ว่าจังได๋กะย่อมเนี่ยว่าจะเอาคืนเนี่ย
เออเอาเนี่ย
กาย
ว่า
เอา
มืออนไปมันเริ่มเป็นอีอีกแล้ว
กะสามบ่เคยว่าอีจักเจีย รับรองว่าบ่เคยว่าอีเวอร์จักเจีย
เออ
ปากมึงเนาะปากมึงเนาะ จะน้อยฟาดกับกูลงหัน
พี่ตาพี่เวอร์พี่เวอร์ตลอด
เจ้าบวชของกระสิกติเจ้าคือยังเจ้าทรงผมเจ้าไหม
ไป ฉันตัด
โอ้เจ้าจัดไหม
โอ้เพิ่นบอกว่าให้เอิ้นบอสเวอร์เพิ่น
ให้มันคือเจ
เจ้
ว่าให้เอิ้นบอสเวอร์
ฉันว่าฉันอยู่หันมันเขาแต่งตัวแบบเจเบิดนะ
เจ้โอ้คือเจ้าต้องน้ำแนว
ฉันต้องตัดแบบผู้ชาย
เจ้
บ่ได้หัวโอกคือหาละอี
<laughs>
ปีนี้ตัวมันผมหลาย
มันตัวเนาะ
บ่ได้ต่อ
มื่อนี้บ่ได้ไปงานติ
พิจารณาตลกสูดีดีมากเบิ่งแล้ว
โอ้ยอย่ามาหย่องใส่ไหล่ถอด
อีหลี
ทำ
ใหญ่
ดาวหรือดอก
ดีอีหลี ดี
เลี้ยงไหนตัวเลี้ยงไหนเอา
จัก
นั่นวะ
มีอันพ่อใหญ่นั่นชี้สลิงออกมาล่ะผู้เดียวไปตะเบิง
ว่ากัน
ไอออก
เขาใจตลกขนาดนี้เขาใจขี้สลิงเหมือนนี่
ชี้สลิงเบิด
แต่ว่าฉันนี่
เอาอย่าไปพอซองเพียงคนนั้นมาหาหลักไก่เลยเถอะ
ตั้งแต่เป็นเบาหวานให้มันเป็นเบาหวานตายสักไว้หรือ
คือว่าซั่น
อย่าไปขึ้นดอกสลิง
มืออื่นคะแนนมืออื่นคะแนนบ่ท่วมงานเนาะ
แต่เขาจะขาด เออ
สิไปอยู่เด้เพราะว่ามันอยู่ห่างบ้านข่อย80โอ18 12กิโล
นั่น
รู้ใส่
สิไปหาแม่
บ้านน้องยุ่งนี่แหม
สิไปหา
โอ้โอ้โอ้เนี่ย
อันไกลๆตรงนี้อ่อนนั่นเวอร์
สิไปหาพญาอุดอยู่
บ้านน้องยุ่งนี่กับถ้ามันในเวียงแหม
บ่ยากดอก
เอออันถ้าเขาไปเมืองบ่
บ่ยากดอกเพื่อนฉันที่เขาไปเฮี้ยน เขาอันซุ่มเธอไปเกี่ยวมาได้หลายๆจะไปขายเอาเบิด
ท่านไหนเกี่ยวอยู่นี่ไง
เต้ บอลคนธรรมดาได้นั่งนี่ ขี่รถคันละล้าน
คนหยัง
รถเกี่ยวเขา
ไปเล่นน้ำเล่าเนี่ย
วันนี้เจ้าไปงานอีกเมื่อไรมื่นบ่
ไปมืออื่น
โอ้
ให้อีหลีบ่นี่เว้าตรงๆ
เอาอีมาสร้างอยากถือกูเหยียบปากแต่บานเนี่ย
เออโอ้เงินให้กัน500พุ่นน่ะ
นี่
ป้าเราก็ระดับสปอร์ตเนี่ย
เดี๋ยวมันก็มาเอาคืน
โอ้ยแต่มันห่างให้หลายละฉันหลายกว่านั้นย้ำฉันบ่มี
ตี โอ้
แต่อยู่น้ำกันกับซ้ำผัวกับเมียกัน
ตีเอาไปลูกไปรับ
ไทย
ไปลูกไปรับ
บ่พูดถึงว่า
ส่วนมากนี่ฉันสิติดตะลูก
เตี้ย
ใส่เงินน้ำกัน
กลัว เพราะว่าเขาเอิ้นฉันปลุกลูกเขาไปเอิ้นปลุกรับ
มุฉันนางลงใส่นี่มุฉันสิติดกันตลอด
โอ้เตี้ย โอ้คือมึง
แต่ว่าหังบ่ถือกันจักเทีย
เตี้ยหันหากันอยู่
ฉันเต้นเตะเอาเต้น
หักเลย
โอ้เรามาฝากเจ้าไว้นั่นล่ะไป
ก็จำมาฝากไว้นั่นล่ะ
เออเรามาฝากไว้ล่ะย่ำบ่มีเรากับพ่อได้นั่นเพิ่งพาใส่กันไป
แต่จะมีแต่มันเนี่ยให้ข่อยบ่ค่อยให้มันเจละหลายปานนี้
เด้อ
ข่อยให้มันเจละ 200-300
เราก็สิว่าเจ้าอันบ่แข็งแรงคือเก่า
เมื่อกี้เรียกอีกแล้ว
เราก็ดีดอกแค่เบิกอะไร
งวดเมื่อหันนั้นก็ให้500งวดที่ว่าจะได้คันบอกเบงไปส่งในบ้าน
เด้อ
งวดวาง2 อาทิตย์เมื่อหัน
เออ
นางให้อัน500ค่าเฮ็ดคันบอกเบงให้แม่นาง
เออเออ เออ
อันมาตะขวางก็ให้โลด
มากันมาใส่นี่ซะ300มา <laughs>
ไปเมืองบอย
เตี้ยไปอยุติ
ไป
ไปวะ
ขับรถแอดดี้ตัวว่าสิพาไปไหม
เตี้ย
เอามาติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ติ
ฮะ
มาติดลิขสิทธิ์เพลงนี้ติ
อยากเอาถ้ามันสิติดบ่ติดลงอย่างเดียว
เก็บไว้เนี่ยเงิน500นี่เก็บไว้แล้ว
ว่า
เก็บได้เก็บได้
เขาเก็บบัตรเป็นบ่
ว่างู
เตี้ย
คือมาทำอา
โอ้
อันแกง
โอ้มานี่แล้วเบิดเรามากินก๋วยเตี๋ยวยายปวง พอดีเพิ่นบ่ได้ไปงานเพิ่นเลย
อีบ้า
ทำไม
น้องเวอร์เอาพี่เวอร์
<laughs> เล่นบอกกันม่วนเนาะ
อยากกินหยังให้กินรถเลยเดี๋ยวกินรถเดี๋ยวกินเลย
เออ
บ่ยากดอก
อืม
มา
โอ้เจ้า ปัจจุบันหันเดี๋ยวคือผู้ให้แต่บัดลงมาสิเจ้าก็รอตัวไอ้
โอ้กูอยากเต้นต่ำเอาจักบาท
<laughs> วางนั่น
เริ่มสิมามักเกแล้ว
เอาบ่ข่อยก็ว่าเจ้าก็เริ่มเจ้าก็แต่งตัวดีมีภูมิฐานใส่รองเท้าเกิบอันแบบว่า
ของไอ้ปวงนั่นนี่ไอ้ปวงซื้อมามันผิดเบอร์เรา
บ้า เตี้ย
แต่นี่ก็จะได้เอาเงินให้เราอยู่นี่
โอ้ยเนาะ
เบอร์เจ้าของมันดับแล้วก็เลยว่า
อาปีเอ้ย อืม
กูใส่บ่ได้แม่ซุปกับไปบ่สุดไหม มันเมื่อจะวันหลวม
เอาละครับเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยว อาหารแรงกันบ่นี่
อันนี้ก็
อาหารแรง โอ้เพิ่นล่ำซ้ำเนาะเพิ่นบ่เอิดเงินใส่
เกือบเอาไว้
ซื้อตัวอีหลีติเกิม
ซื้อเราซื้อมา300มันแอดดาแท้ไหมฉันแบบ
เตี้ยโอ้เจ้ามัก
นั่น บอนคู่เขามันดำมันเก่า
โอ้เตี้ย
เดี๋ยว
กางเกงงามเลย
อืม
เกียงชื่อ เท่าไหร่วะ300กว่าบาทไปซื้ออยู่ชลบุรี
เอาดื้อ
อิหยังอ่ะ
บักซีดทักมาว่าผมฮอดบ้านแล้วบอกหลานเขามาหาแน่มันบอกบอยไปหา
บ่อยเอามันไปเฮ็ดงานติ
เพิ่นอยากสิฝากงานนั่นสิฝากแผนกจอ
ทำไมเดี๋ยวนี้
เจ้าว่างบ่ไปตั้งเวทีซอยเนี่ย
ทายหนีไปทางอื่นสักคนนะสู
<laughs> อ๋ออีเดี๋ยวตู้ไข่หังขาดคอนว่าอยู่นี่มาตั้งเวทีซอยเนี่ยอันไอพี
ไอ้
เจ้าไหม ไอเวอร์
ตั้งแต่อยู่หันกองฉันกับบ่คนเอาฉัน เธอว่ามันเป็นจังไหนคนดีที่แต่โตที่ซื้อได้แล้วแอร์แลเดี๋ยวดิ
<laughs> แล้วอย่างนี้ว่าแข็งแห้งบ่
เอ้ย
คุณป่วยทางในไหม
เต้เจ้าป่วยยืนเต้
ป่วยแลน
<laughs> โอ้ยเนาะ
กูยังคนขมักฟงอยู่
<laughs> เออใคร
ส่อง
ให้กันมากันอีกกันทั้งทีละ
ส่องเอาเจ้าไอ้แจ้เบิ่งอีหนึ่งอีหนึ่งหยอกตุ๊กตาละบาด
เออ
ส่องปันได้ทะเบียนเลย
<laughs> นั่นละเออใครไทยเนี่ยคนดังเนาะมาโดนเทียเจ้ายังคอยมาเห็นกันยังคอยเขามาหาตู้ข่อยเนาะ
จะลกมายามกัน
เออ คนมายามกันเนาะพี่น้องเนาะ
ปากเกี้ยงว่าเป็นหีเหม็นว่าหัวเลยถอด
เอาอีหลีแล้ว
อันว่าตามาก่อนกะมาโหลด
เออ
คันแม่ยาพวงอยู่ใส่
เอากันนี่ดิ
คันว่าแต่ผู้นี้ครับ
บอ
ว่าถ้าถือกินว่าอยู่ใส่
โอ้
มาเลย
ข่อยเข้าบ้านปุ๊บข่อยสิโทรหาเพิ่นทันที
โอ้ดังดีปานแมงวันหมดเลยเจ้าก็ได้
บอกข่อยโทร
มา
โอ้เตี้ย
เราอยู่บ้านไผข่อยก็ไป
เตี้ยโอ้ว่าแต่หูจักว่าซุมนี้อยู่ไสมาโลดวันเถอะ
แมน
อืม
เพราะว่ามันสิมี
เฮ้ยสักใครเขาเหมือนมีงานล้ำจะน้องมือเนาะ
เออเนาะ
สมมติว่าเขาล้ำม่วงหวานจังมือนี้เนาะมันสิน้ำ
เออ
แมน
เอาไปเอาเนาะไปโอ้ย
ไปเลย เออ มันไปม่วงหวานมันก็เลยไปนอนบ้านนี่บ่เนี่ย
เออไปเสียงกัน
ยามนั้นมันก็จะขี่รถมาได้บ่เนี่ย
เออบ้าน
ไปคันมีมุจะมีงานลำมื้อนี้ติมาไล่ตึม
นั่น
บู๊
คันค่อยไป
ย เอาให้ร่วงหน้าใกล้ๆตัวไอ้
เคยถือเหยียบแขวบ่
<laughs> มือลูกกันสิไปรับอยู่แม่ให้มื้อนี้ก็เป็นหยัง
บัดนี้ข้าหมากถอยออกจากปากบัดนี้แม่นเลียดย่อยออกเลยบัด สีกแต่กลางปากหอนหูกักเลยบัด
ว่า โอ้ยตลกนักเลงตัวนี้แม่
บ่ว่าแล้วคัน
โอ
ส่ง้เนี่ยเว้าเรื่องเงินผิดกับรถที่แท้เฮานี่
ว่าจะซื้อได้กันห้องใช้ไห้หรอเด้นี่
เตี้ยเออ <laughs> โอ้เนาะ
ให้กบกันซื้อเนี่ย
เออ
ถ้าเขาให้ขึ้นมาให้
อีสาม
เออ
อีสามด่าข่อย
เออ
แดกแล้วก็นอน
เออ
นอนบกแล้วก็ลุกขึ้นมาแดกไหม
อืม
ว่าเพิ่นบ่ได้ดอกว่าเพิ่นเป็นตลกซุปเปอร์สตาร์ตลกดัง
เออ
อืม
ครูบาอาจารย์ของสามอีเวอร์นั่นมันว่า
เออ
เออได้แหละตบ
เอา
ได้ละตบหลัง
ตบหัวเรารูปหลัง
อันว่า ขนาดว่าครูบาอาจารย์ยังว่าอีเวอร์ยืนบ่
ตบหัวแล้วมันบ่รูปหลังดิ
มันรูปเลย
ปัด สันแขงมันใส่ตะหนักไงก็ตึม
<laughs> โอ้
สาม
เออ
ศาสตร์กูอยู่ใส่บ่จักเจ็ดจักเมียน
เออ
เอาคนสิกูเมียนกูสิจ้างมึงเฮ็ดหยัง
เออเขาดาว
เออ
มันยากอยู่เนี่ย
เออ
นั่งตายอยู่หันตะก้อน
เออ
คุณ แนวกระตังนั่งอยู่เทิงรถแปวนั่นอยู่ข้างรถนั่นเปิดออกหันมันสิเห็นรถนั่น
เออ เออ
จะสะปึกมันพร้อมผมได้เดี๋ยวนี้
เจ้โอ
เดี๋ยวนี้ก็ให้ร้องเพลงขอเป็นแรงใจ
้
จ้า
อืม
แม่เดือนเพ็ญ
เออ
ร้องได้เครื่องเพลง
เออ
อืม
มือขึ้นตอนร้องได้เครื่องเพลง
ตลกคือจิตแน่นตัวนี้ก่อนหน่อยเข้ามาแล้ว
เออ
บอก
มาหลายคนครูบาอาจารย์มาอยู่น้ำหลายคนหลายท่าน
แม่นเพิ่นกะครูบาอาจารย์เฮากับให้เพิ่นอยู่นำกัน
อืมกะ <laughs>
เฮาเป็นตลก
ไหน
สายกลางเฮาก็อยู่แต่
เออ
ส่วนตัวของเฮา
อืม
กับอีสาม
ก็กันหันมันก็จุนใช้กันได้คือเก่าหล่ะมึงเจ้ามันมืออาชีพอยู่แล้ว
อุ้ยผู้ใดก็มืออาชีพบ่เลยจะซะปะตีแถลงเราเก่าอย่างนี้หมอยโลนแล้วต่อ
เอาอีหลีน่ะล่ะ <laughs> ก็บ่ข่อย
เก่าเตี้ยนั่นที่นี่ไง
เอา
หีเหลิงก็สร้างมันคือว่า
แต่ว่าหลังๆเขาไปอ่านเม่นนี่เม่นบ่ได้ว่าตลกเลยเด้
เอา ตัวข่อยเนาะ เออ เออ
เม่นว่าให้พูดต่อยตลก
เออ
ไม่ทิ้งช่วงให้ตลกเลยตัดช้อบตัด
โอ อืม
ชอบตัดตลก ตลกนี่มาดีเบิดซุคนเลย
แล้วก็ภาพรวมเขาเจ้ากันนั่นอยู่ดอกเอาละเวที อยู่ดอก
ข่อยมัน คือออกไปจังแม่ปวงแล้วคืออยู่น้ำกัน
อืม เออ
คือฟาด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 จบแล้วก็เข้า
เออ
บ่มางี้มางี้
เมื่อนั้นอีปลูกได้เคียงเสียงใหม่มา
อืม อืมอืม
ได้นั่งเล่นอยู่เนี่ยนั่งไล่ดังไฟของเหลนนี่แหละ
อืมอืม
เสด็จแม่ปะนะ ลูกเอือกูรู้ว่าสินะ
อืม
พอได้กูก็ขึ้นฮอดมึง
อืมอืมคนเคยเห็นเคยอยู่ร่วมกันเคยถือกัน
เออ
ในคณะคณะ
เนาะอืมเรียน
โอ้ยตลก
แผนเด้
ด้วยกัน
เรื่องนี้
อืม
หัวบ่หัวตาหันเสาหัว
อืม
มุเจ้าเล่นก็ได้ดิบ่แม่น
ยังมา
คือ
หาแตะเล่นกูรู้นักว่าขุนพอกขุนแผนวันถอกวันท้องก็เฮ็ดได้ว่าแต่มีผู้พา
อืม
บ่มี
อัน
มันก็
นางแก้วนามานั่นฉากตอนนางแก้วไปพอฤาษี คอยพากแก้วตลกกับฤาษีเป็นแต่อย่างหัวก็ตลกเลย
เที่ยวมันจะสั่งบ่มาเล่นรถเที่ยวเขาว่า
คอยพากนางแก้วก็ยอมครับ
เที่ยวคือว่าสิอันนี้เลย
ตลกเฮาเนี่ยบ่หาไกลดอกเอาในฉากลำฉากใดฉากหนึ่งก็ได้มาเฮ็ดเป็นตลกนั่นก็ได้แล้ว
อืม แม่น อืม เรามาจังซี่
ผู้เจ้าอย่าไปซีเรียสเพราะว่ายังตีแก้วนามาทุกข่อยล่ำ
อืม
พระเอกนางเอกโตโคงตัวตลกต่างให้เป็นตลกเบิดเลย
ว่า แต่เห็นพ้องต้องกัน
โอ้ อืมแม่นอยู่มันจะความเคียงหน้ากันเนาะอืมมาอันนี้ก็ปั๊บเออ
อีหลี ได้เลยแม่น เอาฉากใดฉากหนึ่งมาเฮ็ดเป็นตลกก็ได้
แม่น
เอาฉากยักษ์ก็ได้
อืมเห็นบ่ตั้งแต่เรามาเล่นเฮ็ดเป็นได้สดบางช่วงก็ยังได้อยู่เนาะ
เออ เอาฉากยักษ์สุดท้ายนั่นก็ได้
ในขณะครั้งนั้น พระฤาษีก็ได้ประทานพรให้นางแก้วนามาคือมีดอีโตมีดอีโตนี่เป็นมีดอีโตอีเศษ
อืม เออ
นางแก้วนามาก็ได้ตัดสินใจ ตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ยกมีดอีโตขึ้นฟันไปยังปากพระฤาษีทันที
<laughs>
ตายอีแก้ว <laughs> มันก็สิฟันกูอีหลีอีภาคก็จักว่าภาคแม่มันหยัง
<laughs> เจ้าเป็นผู้พากย์ว่าซั่น
หลวงปู่บอนภาคแต่ฉากเดียวเขาก็เป็นสังกะรีอยู่ในหันหลักแต่ภาคหลวงปู่
โอ้ เออๆ
คำว่า
นั่นนะ
อืมๆ
ลิมิตการคนพากย์กับคนนี่หมายถึงว่าบ่ได้นัดแนะกันน่ะ
อืม เออ
มันหาได้หน่อยเด้
แม่น
อีเวอร์พากย์ปึ๊บเล่นตามคำเว้าอีเวอร์เลยเล่นตามคำพากย์
เออ อืม
มันได้หัว
มันจะได้หัวเนาะ
เขาพากไปนี่ปุ๊บกาว่าซุ่มนี่หลุดซุ่มนี่ศูนย์
แม่เทวี
เออ
ด่าเฮา
ไปจกเอาเสือกออก้
โอ
เฮาอ่อน
มา
เออ
เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิแข็งอยู่ตลอดดิเล่นกับอีอ้วนคือกันเล่นกับผู้ดีคือกัน
อืมๆ เออ อืม
ผู้หนึ่งอ่อนผู้หนึ่งก็แข็งผู้หนึ่งแข็งผู้หนึ่งก็ต้องอ่อน
แม่เทวีดึงเอาเสือกออกมา หวังว่าสิให้นางอ้วกผูกคอตายแล้ว
อืม
แม่เทวีก็เอาไว้หม้องเก่า
อืม
ใครเขาผมแม่กูก็บอกกินมันก็ได้หัวแม่
<laughs> เออ แม่นอยู่อันเรื่องนี้หมู่เจ้าคักอยู่นี่อันผู้เรื่องอ้วนนี่ก็ได้อืม
ต้นจวงไง ในขณะนั้นแม่ทีวีกับแล่นเข้าไปหวังว่าสิซอยเหลือชีวิตนางอ้วนดึงดึง
เออ
ตายตายตายกูตาย
ที่แรกเขากำลังเลี้ยเขากำลังสิซอยไหมเพราะแต่ว่าดึง
อืมๆ อืมๆ <laughs>
มันก็ หัวน้ำเหมือนกันเด้
มุกนี่พอได้เว้ากันเด้
เล่นเลย
พักกันเล่นแมวล่ามือหนึ่งก่อนมือต่อมา
เออ
เอาจังไดล่ะ
อีเบอร์ภาค
ฉันง่อยนางลานอยู่จังซี่ล่ะแม่ยายปวงยืนอยู่ต่อหน้า
อืมๆ อืม
ฉันโดดจากนางลานยันแม่ยายปวงออกหน้าเวที
เออคนละหัวติ
เด็กน้อยหางเคียงหัวตาตายว่า
เออ
มือแรกที่มันได้หัวที่สุดเลยคือเล่นมือแรก
เออๆๆ
มือต่อมาต่อมาต่อมา เริ่มมาเอาช็อตได้บัด
อืม
นั่งรถไปนำกันก็ได้คุยกันคุยกันคุยกัน
คือมันแตกออก
เออๆ
ที่แรกลำขอนแก่นเนาะ
คุยกัน
ที่แรกลำขอนแก่นบัดนี้ก็เลยมาเบิกลำกาฬสินธุ์มันก็น่าบาดดอก
เออ
ก็เลยลองเบิ่งลำเบิ่งก็เลย
แต่ว่า เอาตัวออกไปจาดเอาไปแค่ตัวเดียว
เออ
คันจาดบ่อยู่ก็คือจบ
คันตัวแรกเลยคันจาดบ่ได้จืดมาเลยเด้
เออ เออ
แล้วบัดนี้ เอาแม่ยายพ่วงออกไปมันผจามคนได้บาด
เออ
กูเฮาต่อออกไปนี่มันก็
มันเลยมอน
หัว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 
มันก็เลยไหลเติมกันไปเลยวันเถอะ
มันมอนมาเลยฮอดตัวสุดท้ายฮอดตัวอีปุกพุ่นล่ะ
เออ
มอนจนสุดท้าย
อืม
อีปุกยันคุณรู้อันยันนั่นคุณล่าง
เออเออ
บักคุณล่างก็เอาปืนออกมายิงเขา
อืม
โอ้ย คนหัวคือจังหมอลำ เมื่อใดเล่นตลกเนี่ยบ่น้อยนักน้อยนะสิบ่มี
เออ
สิบ่หัว
แดนเซอร์ขึ้นไปอ๋อทั้งสองข้างจะว่าบ่มีหม่องย่าง
อืม เออไปยืนจอบตะบังตะเบิงเออ
ไปยืนเบิ่ง มื้อใดก็
แล้ว
คือ
มื้อนั้น
ก็จื้อได้จื้อความเบาเขาได้
หัวเจีย เออ
จื้อความเบา
ตุพยายามหนีซุมื้อเนาะหนีคำเว้าเนาะ
อืม
บ่ให้เขาจำได้บ่ให้เขาเว้านำก้น
เออ
สาวต้อยเอาล่ะคายอ้อย
เออลางเทื่อเขาก็บ่
เขาก็หัว อีเอ้อก็อีอั่นนั่นโนดแห่งโอ๊ยเอาล่ะแม่กลัว
เออ
ต่อยเงาเขาก็ร้องน้ำอยู่
อืม เอานี่แหละครับยายเบื่อเรามาเล่นน้ำ
แต่ว่านี่ บัดนี้
เออ
ปัจจุบันนี้
เออ
เพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสว่าจั่งใด กับตลกเพราะว่ามันน้อยอยู่หั่น ตลกบ่ถึง5คน
เออ เจ้าอันไปลำโดนของเสียน โทษเด้อไอ้เด้อ
ครับ
ปากเจ้านี่มันเป็นจังซี่มาแต่ไหนพัดใดเลยติ
มันก็เป็นจั่งซี้มาแต่พอใด
ติเดี๋ยวขอโทษเด้อโทษต่อ
บางทียามเขียนงามเด้อ
โทษต่อโอ้อีพ่อกูเนาะ
ฮะ ไปเดี๋ยว
ติฮะ
ม่วนบ่
<laughs> เอ้ย
ม่วนบ่
บอก
หยอกปาก
<laughs> บอกว่ามันคือจังกัน
ไปเอิ้
นี่แม่ย่ำท่าลิปสติกมัน
นแม่ปางมาหยอกซอยไป
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอาให้มันอิ่มจ้ะ
พี่ศพเทิงหนาพี่ศพใต้น้ำที่เขียนปากเขียนง่ายดิ
<laughs> เออ เนาะ แม่นเจ้ามาแต่งหน้าก็แต่อยากหัวน่ะแต่ข่อยเห็นเจ้ามันก็แต่อยากหัวแล้ว
แม่นอยู่ บ่แม่น
แต่บ้านข่อยเขาเจ้ามักเจ้าคือหยังนี่นี่
ไผ
บ่ยายอ้วแหม ยายอ้ว
ว่าใด
อ้วบ้านหาดไส้มุ่น
ปัญหาใช่บุ
เจ้าคงจะขึ้นว่าพอ
ปัญหา
บ้านหาดไส้มุ่น
มันหาใต้มูล
อยู่ไหอยู่คำใหญ่แหมคำใหญ่เข้าไปบ้าน
ฝากคำใหญ่ไปแล้วน่ะ อำเภอไผ่เมฆอำเภอไผ่เมฆ
จักแล้วเนาะ
สิไปบ้านตูนไหม
ตั้งแต่กี้ข่อยก็ลำกินหางกินหัวอยู่แถวนั้น
ที่
มันหา
นั่นล่ะเรามักเจ้าเฮืองยายเบื่อยายเบื่อตีข่อยบ่ทันมาเป็นหมอลำซ้ำไปยามใดเพิ่นเปิดตั้งแต่นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นยายหมู่แล้วเนาะข่อย เออเพิ่นมักเจ้า
โอ
ข่อยได้มาสัมภาษณ์เบิ่งให้พาเพิ่นเบิ่งคลิปข่อยนั่นเด้เดี๋ยวนี้
้ ข่อยบ่มักผู้เฒ่าได้บัด
เอา
เราเฒ่าบ่ได้ใจอ้ว
ว่าท่านเฒ่าไปได้ดอกว่าง60นี่ละ
โอ้ยข่อยตัดสินใจเอาเมียก็น่าเหรอ
<laughs> โอ้ยเนาะ
ฝากความไปหาแม่ยายอ้วเด้อ
บางไหน
ขอบคุณหลายๆ
<laughs> เอาพี่น้องไปพอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆครับยายเบิร์ดเรามาเล่นน้ำครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ มากับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพห่างแล้วห่างอีก
เจ้โอ้ ยังอยู่คือเก่าเนาะ
ขออนุญาตจะต่อยเสียโลนออกเลยตัวนี้
<laughs> เออเอาไปพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ